ความเข้าใจและบริบทขององค์กรมันคืออะไรอ่ะ แล้วการพิจารณาปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกอ่ะ มันจะต้องพิจารณายังไงอ่ะ ทางด้านไหนอ่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สภาพอากาศที่เราจะต้องนำมาวิเคราะห์เพิ่มอ่ะ เราจะต้องวิเคราะห์ทางด้านประเด็นไหนอ่ะ แล้วเราจะต้องใช้เครื่องมืออะไรอ่ะ สำหรับคลิปนี้เปิ้ลมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเปิ้ลลือพาพักนะคะ กับช่อง Patonggo Family รู้ระบบ ไอ โซ ง่ายๆ สไตล์สาวโรงงาน by เปิ้ลนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ เปิ้ลก็เพิ่งเลิกงานมานะคะ ก็เลยถือโอกาสช่วงที่รอแม่ทำกับข้าวนะคะ ก็เลยมาอัดคลิปค่ะ เพื่อที่จะมาแชร์ความรู้กับเพื่อนๆนะคะ โดยวันนี้ค่ะ เปิ้ลก็จะขอมาแชร์ความรู้กับเพื่อนๆในข้อกำหนดที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ ก็คือบริบทองค์กรค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเปิ้ลน่ะจะขอเกริ่นถึงโครงสร้างของข้อกำหนดของระบบ ไอ โซ ก่อนนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ในวงการระบบค่ะว่าโครงสร้างของระบบ ไอ โซ นะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สิบ ข้อกำหนดค่ะ โดยข้อกำหนดที่ ศูนย์ ถึงข้อกำหนดที่ สาม น่ะ มันจะเป็นในเรื่องของการอารัมภบทต่างๆค่ะ อันนี้เราจะไม่เอามาประยุกต์ใช้นะคะ แต่เราจะเอามาประยุกต์ใช้ในข้อกำหนดข้อที่ สี่ จนถึงข้อที่ สิบ ค่ะ โดยข้อกำหนดข้อที่ศูนย์น่ะ มันจะเป็นในเรื่องของบทนำค่ะ แล้วก็ข้อที่หนึ่งอ่ะ มันก็จะเป็นในเรื่องของขอบข่ายขอบเขตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อที่สองก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ อะไรนะ เดี๋ยวเปิ้ลดูก่อน เป็นเอกสารอ้างอิงอะนะคะ แล้วก็ข้อที่สามก็จะเป็นคำนิยามและคำจำกัดความนะคะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของการอารัมภบทต่างๆค่ะ งั้นเรามาเข้าข้อกำหนดที่ สี่จุดหนึ่ง กันเลยดีกว่านะคะ ก็ข้อกำหนดที่ สี่จุดหนึ่ง เนี่ย มันก็เปิ้ลต้องขออ่านหน่อยนะคะ เพราะว่าบางทีข้อกำหนดมันเขียนไว้ก็ทำให้เปิ้ลมึนเหมือนกันค่ะ ด้วย skill สาวโรงงานนะคะ แต่ก็เดี๋ยวเปิ้ลก็จะมาแชร์ความรู้กับเพื่อนๆตามสไตล์ที่เปิ้ลเข้าใจแล้วก็ที่เปิ้ลทำอยู่ แล้วก็ประสบการณ์ที่เปิ้ลรับตรวจมานะคะ โดยข้อกำหนดข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ เอ่อ ข้อกำหนดข้อที่ สี่จุดหนึ่ง เนี่ยเขาก็จะบอกว่า ความเข้าใจและบริบทขององค์กรนะคะ เปิ้ลขออธิบายในแต่ละประโยคของข้อกำหนดตามที่เปิ้ลเข้าใจและก็ประสบการณ์ที่เปิ้ลทำมาอย่างนี้นะคะ ความเข้าใจและบริบทขององค์กรเนี่ยมันก็หมายถึงรวมเกี่ยวกับภาพรวมขององค์กรเราอะค่ะ คือเราต้องเหมือน เอ่อวิเคราะห์ตัวเองค่ะ ก็คือวิเคราะห์องค์กรให้ได้ค่ะว่าองค์กรของเราอะคือ คือเราต้องวิเคราะห์ตัวเองว่าเราเป็นใคร แล้วเราต้องการอะไร แล้วตอนนี้เรามีอะไรนะคะ ก็พูดง่ายเลยค่ะว่าตอนนี้องค์กรของเราอ่ะเป็นใคร ก็คือประวัติความเป็นมาขององค์กรเราอะนะคะ แล้วองค์กรของเราอะต้องการอะไร ก็คือมีเป้าหมายอะไรนะคะ ก็และมีผลคาดหวังอะไรนะคะ แล้วตอนนี้องค์กรของเรามีอะไร ก็คือทำการผลิตสินค้าหรือว่าเป็นงานบริการนะคะ คือเราก็ต้องรู้ภาพรวมขององค์กรเราก่อนนะคะ ว่าภาพรวมขององค์กรเราอะบริบทขององค์กรเราอะคืออะไร ประวัติความเป็นมาเป็นยังไง มีเป้าหมายอะไร แล้วตอนนี้มีอะไรนะคะ เราถึงจะมาวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งโอกาสและอุปสรรค ปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกที่มีผลกระทบต่อได้นะคะ พอต่อมานะคะ ประโยคถัดไปของของข้อกำหนดนะคะ เขาก็จะบอกว่าองค์กรต้องพิจารณากำหนดปัจจัยภายนอกและภายในที่เกี่ยวข้องกับจุดมุ่งหมายขององค์กร ทิศทางกลยุทธ์ และผลต่อความสามารถขององค์กร ในการบรรลุผลลัพธ์ตามที่คาดหวังไว้ต่อระบบการบริหารคุณภาพนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นภาษาของระบบนะคะ แต่คราวนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะขออธิบายตามภาษาที่เปิ้ลเข้าใจนะคะ ก็คือข้อกำหนดนี้เขาว่าต้องการให้องค์กรมีการพิจารณาค่ะ ปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในที่มีผลกระทบต่อสามข้อที่เขาได้พูดในข้อกำหนดไว้นะคะ ก็คือหนึ่งจุดมุ่งหมายขององค์กรนะคะ สองก็คือทิศทางกลยุทธ์ค่ะ แล้วก็สามนะคะ ผลกระทบต่อความสามารถขององค์กรในการบรรลุผลลัพธ์ตามที่ได้คาดหวังไว้ต่อระบบการบริหารคุณภาพ ก็คือพูดง่ายๆเลย เราอะก็ต้องไปรู้ก่อนนะคะว่าจุดมุ่งหมายขององค์กรอะมันคืออะไร ไม่งั้นเราก็จะเอาไปวิเคราะห์ไม่ถูกนะคะ จุดมุ่งหมายขององค์กรอะมันก็คือเอ่อสิ่งที่องค์กรคาดหวังค่ะ แล้วก็ต้องการที่จะดำเนินงานในปัจจุบันและก็อนาคตเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายที่องค์กรวางไว้อะนะคะ แล้วมันก็จะต้องมีสิ่งที่จะต้องสนับสนุนที่สอดคล้องกันค่ะ ก็คือการมีวิสัยทัศน์นะคะ การกำหนดพันธกิจที่ครอบคลุมและเหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิดวิสัยทัศน์ ก็คือทำให้วิสัยทัศน์เนี่ยสำเร็จนะคะ แล้วก็การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ คราวนี้เรามาดูความหมายของแต่ละตัวกันนะคะว่าอะไรคือวิสัยทัศน์ค่ะ อะไรคือพันธกิจ แล้วก็อะไรคือเป้าหมายนะคะ เพราะว่าเผื่อบางทีเพื่อนๆบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ งั้นเดี๋ยวเปิ้ลขออนุญาต พูดตามความเข้าใจของเปิ้ลนะคะ ก็คือวิสัยทัศน์เนี่ยมันคือทิศทางทิศทางที่องค์กรเราจะมุ่งไปในอนาคตค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้กำหนดวิธีการที่ชัดเจนนะคะ ก็คือ ถ้าสมมุติว่า ใน สามสี่ ปีเนี่ยวิสัยทัศน์เรายังไม่สำเร็จนะคะ ก็คือเราก็ยังใช้วิสัยทัศน์เดิมอยู่ค่ะ ยังคงวิสัยทัศน์เดิมอยู่นะคะพอต่อมาค่ะก็จะเป็นตัวพันธกิจนะคะ พันธกิจจะเป็นข้อความที่เกี่ยวกับ การกำหนดกิจกรรมหลักค่ะแล้วก็ลักษณะงานสำคัญขององค์กรค่ะเพื่อที่จะนำไปสู่วิสัยทัศน์ที่องค์กรกำหนดไว้ก็คือตัวนี้แหละค่ะที่ข้อกำหนดเขาบอกว่าจะต้องกำหนดพันธกิจให้ครอบคลุมและก็เหมาะสมนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะก็จะเป็นเป้าหมายนะคะพูดง่ายเลยค่ะก็คือผลลัพธ์สุดท้ายค่ะที่องค์กรเราอะคาดหวังไว้ว่าจะประสบความสำเร็จนะคะก็คือเป้าหมายที่องค์กรเราต้องการนะคะอพอต่อมาค่ะ ข้อที่สองค่ะจะเป็นทิศทางกลยุทธ์นะคะหรือการกำหนดกลยุทธ์ค่ะเป็นการพัฒนาแบบเป็นแผนระยะยาวเลยนะคะมันก็จะได้มาจากการวิเคราะห์โอกาสและอุปสรรคนะคะจากสภาพแวดล้อมภายนอกโดยสภาพแวดล้อมภายนอกอ่ะมันจะเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะแล้วก็การวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของสภาพแวดล้อมภายในนะคะอันนี้เราสามารถควบคุมได้คือองค์กรเราสามารถควบคุมได้เดี๋ยวเปิ้ลค่อยมาอธิบายในเรื่องของ สภาวะสภาพแวดล้อมภายนอกแล้วก็ภายในอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะพอต่อมาค่ะจะเป็นตัวที่สามนะคะคือข้อที่สามค่ะเขาบอกว่าผลกระทบต่อความสามารถขององค์กรในการบรรลุผลลัพธ์ตามที่คาดหวังไว้ต่อระบบบริหารคุณภาพค่ะอันนี้ตัวอย่างผลลัพธ์ที่เดี๋ยวเปิ้ลขอยกตัวอย่างผลลัพธ์ที่ทางองค์กรคาดหวังไว้นะคะก็อย่างเช่นองค์กรต้องการสร้างผลกำไรหนึ่งแหละองค์กรต้องการอยากได้กำไรอยู่และทำธุรกิจก็ต้องการกำไรนะคะมีประสิทธิภาพในการผลิตนะคะเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน เข้าสู่ตลาดใหม่ๆนะคะผลิตภัณฑ์เป็นที่น่าเชื่อถือแล้วก็ประหยัดต้นทุนในการผลิตนะคะอันนี้องค์กรต้องการอยู่แล้วนะคะข้อกำหนดนี้ทางองค์กรจะต้องมีการกำหนดสามข้อนี้ก่อนค่ะก็คือหนึ่งจุดมุ่งหมายขององค์กรค่ะก็อย่างที่เปิ้ลได้พูดไปนะคะความหมายของจุดมุ่งหมายขององค์กรก็คือองค์กรต้องมีวิสัยทัศน์มีพันธกิจมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนนะคะแล้วก็ข้อสองค่ะก็คือทิศทางกลยุทธ์นะคะข้อสามค่ะ ผลลัพธ์นะคะที่องค์กรคาดหวังไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยมากำหนดผลกระทบที่ทำให้ไม่สามารถได้ผลลัพธ์ตามที่ได้คาดหวังไว้นะคะคือเราอ่ะจะต้องมีการกำหนดให้ชัดเจนเกี่ยวกับสามข้อนี้ก่อนนะคะแล้วเราถึงจะค่อยมากำหนดปัจจัยภายในแล้วก็ภายนอกอีกรอบหนึ่งค่ะที่จะมีผลกระทบนะคะ และคราวนี้เนี่ยข้อกำหนดเขาก็จะเขียนไว้ว่าองค์กรจะต้องมีการเฝ้าติดตามทบทวนสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับประเด็นภายนอกแล้วก็ภายในเหล่านี้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลขออธิบายของข้อกำหนดนี้ตามที่เปิ้ลเข้าใจนะคะก็คือข้อกำหนดข้อนี้เขาก็ไม่ได้กำหนดให้เป็นเอกสารชัดเจนหรอกนะคะแต่ว่าคือเขาไม่ได้กำหนดให้มันเป็นเอกสารหรอกแต่ว่าประเด็นก็คือว่าถ้าเราไม่ทำเป็นเอกสารนะคะในทางปฏิบัติอ่ะมันจะ มันจะลำบากมากเลยที่เวลา ซี บี เขาเข้ามาตรวจเราแล้วเราหาหลักฐานให้เขาดูนะคะ มันก็จะยากยิ่งยวดเลยค่ะ เราก็อาจจะมีประเด็นกับข้อนี้ได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าข้อกำหนดเขากำหนดให้องค์กรจะต้องมีการติดตามแล้วก็ทบทวนนะคะ นั่นก็แปลว่าเราจะต้องมีกิจกรรมตรวจสอบสถานะของแต่ละประเด็นค่ะ ทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในค่ะ ว่ามีความแตกต่างหรือมีการเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มยังไงบ้างนะคะ เป็นระยะระยะเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เราอาจจะไปเขียนในคู่มือคุณภาพก็ได้ค่ะ หรือเราอาจจะแยกออกมาเป็นเอกสารสนับสนุนก็ได้นะคะ เป็น เอส ดี ก็ได้ค่ะ เขียนออกมาค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเรามีไว้อะมันเป็นการดีเวลาที่เราอะให้ ซี บี ดู ก็คือมีหลักฐานให้ ซี บี ดูเวลาที่มาตรวจเราอะนะคะ แล้วก็คราวนี้ค่ะ ในข้อกำหนดอะเขาก็ไม่ได้ระบุความถี่ให้เรานะคะว่าเราจะต้องกำหนดความถี่เท่าไหร่ค่ะ เราก็กำหนดความถี่ตามความเหมาะสมของประเภทธุรกิจขององค์กรเรานะคะ อาจจะเป็น หก เดือนครั้งหรือ หนึ่ง ปีครั้งก็ได้นะคะ ก็คือตามความเหมาะสมของเราเลยนะคะ เราก็ต้องมีการกำหนดผู้รับผิดชอบด้วยค่ะ แล้วก็หน้าที่ในการติดตามเขา แล้วก็รายงานในแต่ละเรื่องด้วยนะคะ และหลังจากที่เรามีการกำหนดปัจจัยภายนอกแล้วก็ภายในแล้วเราจะต้องนำข้อมูลพวกนี้ค่ะ มาประเมินความเสี่ยงในข้อกำหนดที่ หกจุดหนึ่ง ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดข้อกำหนดที่ หกจุดหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะค่อยไปอธิบายในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงในข้อ หกจุดหนึ่ง อีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปของข้อกำหนดที่ หกจุดหนึ่ง ค่ะ ค่ะ พอต่อมาค่ะ ในข้อกำหนดนะคะ มันก็จะมีหมายเหตุอยู่ สาม หมายเหตุค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเริ่มต้นที่หมายเหตุที่หนึ่งนะคะ ข้อกำหนดเขาเขียนว่าหมายเหตุที่หนึ่ง ปัจจัยสามารถรวมถึงปัจจัยทางด้านบวกและลบ หรือสภาพใดๆที่ใช้ในการคำนึงถึงนะคะ ถ้าเปิ้ลแนะนำก็คืออยากให้เพื่อนๆใช้ตัว สวอต ในการวิเคราะห์นะคะ พอต่อมาค่ะ หมายเหตุที่สองนะคะ เขาบอกว่าความเข้าใจ บริบทภายนอกสามารถทำให้ได้มาโดยการคำนึงถึงปัจจัยที่เกิดขึ้นจากกฎหมาย เทคโนโลยี สภาพการแข่งขัน การตลาด วัฒนธรรม สังคม และเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะทั้งในระดับโลก ระดับชาติ ระดับภูมิภาค หรือว่าระดับท้องถิ่นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเปิ้ลขออธิบายของข้อกำหนดนี้นะคะ ปัจจัยภายนอกนะคะ ตามที่เปิ้ลเข้าใจเลยค่ะ ก็คือภายนอกองค์กรของเราค่ะ ก็คืออยู่นอกรั้วโรงงานของเรานะคะ ซึ่งปัจจัยภายนอกเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ ก็อย่างเช่นถ้าเป็นในด้านของเศรษฐกิจใช่ไหมคะ ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ หรือว่าราคาน้ำมันนะคะ หรือว่าถ้าเป็นทางด้านสังคมนะคะ ก็อย่างเช่นสภาพสังคมรอบข้างค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในชุมชนนะคะ ระหว่างเรากับระหว่างเรากับชุมชนนะคะ คือหมายถึงระหว่างองค์กรเรากับชุมชนนะคะ ว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีไหมนะคะ แล้วก็อย่างเช่นถ้าด้านวัฒนธรรมนะคะ ก็จะเป็นค่านิยมการศึกษาความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีหรือแม้กระทั่งการบริโภคด้วยนะคะ ด้านการเมืองค่ะก็จะเป็นนโยบายทางการเมืองนะคะว่ามีผลกระทบกับธุรกิจขององค์กรเราหรือเปล่านะคะแล้วก็ด้านกฎหมายค่ะก็เช่นพระราชกฤษฎีกาพระราชกำหนดกฎกระทรวงนะคะข้อบัญญัติกฎระเบียบข้อบังคับนะคะแล้วก็รวมถึงกฎหมายปลายทางของลูกค้าที่ที่เป็นลูกค้าเราด้วยนะคะ ภาครัฐค่ะก็จะเป็นส่วนราชการ อื่นๆนะคะ แล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีค่ะก็อย่างเช่นพวกความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีนะคะแล้วก็การสื่อสารค่ะ ข้อต่อมาค่ะในข้อที่สี่เนี่ยในวันที่ยี่สิบสามเดือนกุมภาพันธ์ปีสองห้าหกเจ็ดค่ะเขาเขาก็มีการประกาศเพิ่มเติมมานะคะว่าให้เราอ่ะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะคะก็คือในเรื่องของ climate action change นะคะในข้อกำหนดของ สี่จุดหนึ่ง ความเข้าใจในองค์กรแล้วก็บริบทขององค์กรค่ะอันนี้เปิ้ลขออนุญาตอ่านข้อกำหนดใหม่ของเขานะคะเขาบอกว่าให้พิจารณาว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีผลกระทบต่อธุรกิจและการดำเนินการขององค์กรเราไหมนะคะถ้าสามารถสามารถพิจารณาเป็นประเด็นภายนอกได้นะคะแต่ถ้าเป็นประเด็นแล้วอ่ะเราก็ต้องมีวิธีการจัดการด้วยนะคะว่าเรามีวิธีการจัดการยังไงนะคะอย่างเช่นนะคะเปิ้ลยกตัวอย่าง อย่างเช่นอุตสาหกรรมเหล็กนะคะสมมติว่าเราทำเราทำอุตสาหกรรมเหล็กลวดอย่างเงี้ยค่ะสภาพภูมิอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงก็อย่างเช่นช่วงนี้ฝนตกหนักค่ะอากาศชื้นนะคะอองค์กรเราก็อาจจะมีคลังวัตถุดิบอะค่ะก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อวัตถุดิบค่ะคือทำให้เป็นสนิมมากขึ้นนะคะมีผลทำให้วัตถุดิบมีคุณภาพลดลงอันนี้พอเราวิเคราะห์อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการจัดการด้วยนะคะว่าเราจะจัดการยังไงให้ความเสี่ยงมันลดลงนะคะ พอต่อมาค่ะมาเข้าสู่ที่หมายเหตุที่สามค่ะของข้อกำหนดนะคะเขาบอกว่าความเข้าใจบริบทภายในสามารถทำให้ได้มาโดยการคำนึงถึงปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับคุณค่าวัฒนธรรมความรู้และสมรรถนะขององค์กรอันนี้คือข้อกำหนดเขาเขียนไว้นะคะ แต่คราวนี้เปิ้ลก็จะมาอธิบายตามที่เปิ้ลเข้าใจนะคะแล้วก็ที่เปิ้ลทำอยู่ค่ะว่าปัจจัยภายในของของที่เปิ้ลเข้าใจก็คือหมายถึงปัจจัยต่างๆค่ะที่อยู่ในรั้วโรงงานเราอะค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะคะ กิจกรรมที่เกิดกิจกรรมการดำเนินงานนะคะที่เกิดในรั้วโรงงานของเราอะค่ะซึ่งอันนี้นะคะซึ่งอันนี้ค่ะองค์กรสามารถควบคุมได้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการกิจกรรมเครื่องจักรนะคะผลิตภัณฑ์เครื่องมือวัดพนักงานเงินทุนความรู้สถานที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยโดยปัจจัยสิ่งแวดล้อมภายในที่เราจะต้องเอามาพิจารณานะคะก็จะมีในเรื่องของ บุคลากรค่ะอันนี้ก็ต้องรวมถึงผู้บริหารด้วยนะคะแล้วก็งบประมาณวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือระบบบริหารจัดการทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารงานการเงินแล้วก็งบประมาณนะคะแล้วก็ ทรัพยากรบุคคลนะคะ อันนี้เราก็เอามาวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาเป็นปัจจัยภายในด้วยนะคะ สรุปนะคะ ข้อกำหนดนี้นะคะ ข้อกำหนดของ สี่จุดหนึ่ง ค่ะ เขาต้องการให้องค์กรเราเนี่ยมุ่งเน้นทางด้านความเข้าใจนะคะ ของสภาพแวดล้อมค่ะ การดำเนินงานของตนเองค่ะ ทั้งจากภายในแล้วก็จากภายนอกนะคะ เพื่อให้องค์กรเราสามารถนำระบบ ไอ เอส โอ ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็บรรลุเป้าหมายแล้วก็ เค พี ไอ ที่ทางองค์กรเราได้ตั้งไว้นะคะ ค่ะ เปิ้ลก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีคำถามนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ เปิ้ลจะเข้าไปอ่านแล้วก็ตอบทุกคำถามเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลต้องขอตัวเพื่อนๆไปกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าแม่เรียกกินข้าวแล้วค่ะ วันนี้ก็แม่ทำน้ำพริกกะปินะคะ แล้วก็ไข่ทอดชะอมค่ะ หิวแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เปิ้ลก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย